ยันฮีต่อยอดผู้นำตลาด Vitamin Water หลังส่งยันฮีแคลเซียมวอเตอร์ลงตลาดเจ้าแรกในไทย ประกาศหาอาสาสมัครทดลองดื่ม ย้ำกระดูกพรุนป้องกันได้ด้วยแคลเซียม บริษัทโอสถสภายันฮีเบเวอเรจจำกัดผู้ผลิตและจัดจำหน่ายยันฮีแคลเซียมวอเตอร์ตอกย้ำผู้นำตลาดน้ำเพื่อสุขภาพ หลังส่งยันฮีแคลเซียมวอเตอร์ครั้งแรกของเครื่องดื่มวิตามินผสมแคลเซียมจนติดตลาด ประกาศศึกเขย่าวงการอีกครั้ง ด้วยการจัดกิจกรรมมอบความรู้ด้านสุขภาพ ภัยเงียบหากขาดแคลเซียมจนนำมาสู่โรคกระดูกพรุน โดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน ภายใต้โครงการเสริมสร้างมวลกระดูกให้แข็งแรง เพื่อยับยั้งภาวะกระดูกบางและโรคกระดูกพรุน พร้อมดึงกลยุทธ์เปิดรับอาสาสมัครที่มีความเสี่ยงเป็นโรคดังกล่าวจำนวน หนึ่งร้อย ท่าน ทดลองดื่มน้ำดื่มยันฮีแคลเซียม ติดต่อกันเป็นเวลา สาม เดือน พร้อมวัดผลค่ามวลกระดูกหลังดื่มต่อเนื่องทุกวัน เพื่อดูผลลัพธ์จากการดื่มน้ำแคลเซียม เปิดโอกาสให้ทดลองสินค้า ดึงผู้บริโภคหันมาสนใจผลิตภัณฑ์
คือหนึ่งดื่มง่าย สองดูดซึมง่าย สามมีประโยชน์ต่อร่างกายครับ
ของเรานะคะจะใช้แคลเซียมเป็นแคลเซียมกลีเซอโรฟอสเฟตค่ะซึ่งต่างจากแคลเซียมในท้องตลาดแน่นอนเพราะว่ามีการวิจัยมาแล้วนะคะว่าสามารถดูดซึมง่ายมากกว่าแคลเซียมคาร์บอเนตถึงสี่เท่าค่ะ ก็เป็นการจัดแคมเปญนะคะให้อาสาสมัครค่ะหนึ่งร้อยท่านค่ะเข้ามาตรวจวัดมวลกระดูกนะคะหากผู้ใดที่มีมวลกระดูกที่บางนะคะเราก็จะให้น้ำยันฮีแคลเซียมวอเตอร์ค่ะไปดื่มนะคะเป็นเวลาสามเดือนค่ะแล้วก็หลังจากสามเดือนก็จะมีการวัดผลค่ะอยากให้คนเข้ามา ดื่มแล้วก็ใส่ใจสุขภาพมากขึ้นนะคะค่ะก็สามารถ add ไลน์นะคะยันฮี Vitamin Water ค่ะหรือว่า add Facebook นะคะยันฮีวิตายันฮี Vitamin Water เหมือนกันค่ะเพื่อเข้ามากรอกข้อมูลนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าผู้ใดที่เข้าข่ายค่ะจะมีเจ้าหน้าที่ของทางโรงพยาบาลค่ะติดต่อกลับไปนะคะเพื่อนัดวันเข้ามาตรวจวัดมวลกระดูกค่ะค่ะตอนนี้ก็สามารถ วางจำหน่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขานะคะ
แล้วก็อีกสามอีกสามเดือนก็จะซื้อได้ที่
ร้านค้าทั่วไป
ร้านค้าทั่วไปร้านสะดวกซื้อทุกร้านค้าเลยครับ
ก็ผลตอบรับค่อนข้างดีนะคะแต่ว่าเราก็ยังคาดหวังอยากให้ยอดขายเพิ่มขึ้นได้อีกค่ะ
คือตอนนี้ อย่างประชาชนยังไม่สนใจว่าไอ้ตัวเองขาดแคลเซียมหรือไม่ แต่ถ้าเผื่อได้รับรู้แล้วว่าแคลเซียมมีความสำคัญต่อร่างกาย คน ก็จะหาซื้อตอนนี้หาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ในปัจจุบันอีกสามเดือนก็ซื้อได้ทั่วไป ทีนี้ถ้าเผื่อแทนที่จะดื่มน้ำเปล่าเราดื่มแคลเซียมเติมแคลเซียมเข้าไปในร่างกาย ก็จะทำให้มั่นใจว่ากระดูกแข็งแรงฟันแข็งแรง กล้ามเนื้อ ฟังก์ชันได้ง่าย ไม่เป็นตะคริว ไม่ปวดกล้ามเนื้อบ่อยๆครับ
ค่ะแล้วก็มี plan ว่าจะออก new product ใหม่ๆอยู่เรื่อยๆนะคะแต่ว่าก่อนที่เราจะออกค่ะเรามีการศึกษาค่อนข้างใช้เวลาพอสมควรค่ะเพราะว่าก่อนแคลเซียมอะค่ะเราก็มีการศึกษา แล้วก็ได้ได้รับผลได้ได้ทราบมาค่ะจากกระทรวงสาธารณสุขนะคะว่าคนไทยค่ะเสี่ยงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยที่จะเป็นโรคกระดูกพรุนนะคะคือเราอะใส่ใจผู้บริโภคมาเป็นอันดับแรกค่ะแล้วก็เราอยากให้ ผลิตภัณฑ์ที่เราออกมาค่ะ เกิดประโยชน์กับผู้บริโภคจริงๆค่ะค่ะความหวานมาจากหญ้าหวานนะคะก็คือ มั่นใจได้ว่า Product เราอะค่ะปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะก็ตัวแคลเซียมกลีเซอโรฟอสเฟตค่ะอยู่ในรูปแบบของ organic salt ค่ะ
ในขวดหนึ่งจะมี สองร้อย มิลลิกรัม ถ้าคุณกินห้าขวดคุณก็เบื่อแล้ว ห้าขวดก็แค่พันมิลลิกรัม ก็ยังไม่เกินอัตราที่ร่างกายต้องการ แต่จะเบื่อซะก่อน นะ เพราะฉะนั้นกินวันละขวดสองขวด ทุกวันเนี่ย ดีที่สุด ไม่เบื่อง่าย ครับ